ที่นี่นะไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์เลย เพราะงั้น เรื่องของการตรวจสอบรายละเอียดของร่างกายคงทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ แต่หลังจากที่ฉันได้ตรวจอาการของเขาเบื้องต้นแล้ว คงจะเหลือเวลาอีก2-3 เดือนนั่นก็มากที่สุดแล้วล่ะนะ นี่มัน ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันก็คิดเอาไว้อยู่แล้วล่ะ ไหถังความจริงแล้วเธอเองก็น่าจะรู้นะว่าสถานการณ์ของจีหวงในตอนนี้นะการที่เขามีชีวิตอยู่ได้ ในตอนนี้ก็ถือว่ามหัศจรรย์มากแล้ว ราคาของสิ่งที่เขาต้องจ่ายนะ มันช่างทุกข์ทรมานมากจริงๆ ก่อนหน้านี้ฉันเองก็ได้บอกจีหวงเอาไว้แล้วว่าอาการป่วยของเขาถึงจุดที่สิ้นสุดแล้ว เขาอาจจะเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้เพียงแค่2-3 ปีเท่านั้น ความสามารถของจีหวง ที่ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากแล้วล่ะ ไม่คิดเลยนะครับ ว่าอาจารย์หลี่จะมากับไห่ถัง ในวันนั้นฉันกับอาจารย์หลี่ไปดื่มชาด้วยกันนะคะ หลังจากที่ฉันได้รู้เรื่องนี้แล้ว ฉันก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ หายถัง เธออยู่ที่ไหนนั้นไม่สำคัญหรอก เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้ว คนเราก็ต้องตายอยู่ดี อาจารย์หลี่คะ ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้เกี่ยวกับอาการป่วยของจี้หวงเลยอย่างนั้นเหรอคะสำหรับอาการของจี้หวงในตอนนี้ ทุกๆวันของเขาต้องเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแน่ๆ ผมยังทนได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกังวลหรอกครับ จี้หวงหายทั้ง ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปด้านนอกก่อนนะ จะไปดูว่าที่นี่มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นนะ เป็นเพราะว่าอูโยใช่หรือเปล่าล่ะ เป็นเพราะว่าอูโยถึงทำให้นายอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ถ้าหากว่านายตามหาเธอไม่เจอแล้วก็ คงจะไม่มีวันยอมแพ้ใช่หรือเปล่าล่ะ นายควรจะรู้จักอูโยดีกว่าฉันนี่นาใช่หรือเปล่า ทำไมล่ะ ในตอนนั้น ที่อาจารย์หลี่บอกอาการป่วยของนายว่านายจะมีชีวิต เหลืออีกไม่กี่ปี นายจงใจเว้นระยะห่างจากอูโยนี่นะ ทั้งที่นายรักเธอมากขนาดนั้นแทบจะให้ชีวิตของนายกับเธอได้เลย ทำไมถึงไม่บอกความจริงกับเธอไปซะล่ะ อูโยสำหรับฉัน ฉันคิดกับเธอแค่น้องสาวเท่านั้น น้องสาวอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้นายยังกล้าที่จะหลอกตัวเองอีกนะ นายรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่านายไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนาน ดังนั้นจึงจงใจเว้นระยะห่างกับเธอ แล้วก็ให้เธออยู่ห่างจากนายไม่ใช่หรือยังไง นายคิดว่าฉันจะดูไม่ออกเหรอ นายก็แค่ไม่ต้องการให้เธอเสียใจ ดังนั้นนายก็เลยรับความทุกข์ทรมานทั้งหมดเอาไว้เองสินะ ครั้งที่แล้วที่นายกับอาชูราต่อสู้กันนะเหตุผลที่แท้จริงเป็นเพราะว่านายเจ็บใจใช่หรือเปล่าล่ะ นายเกือบที่จะเสียสติไปแล้ว อาชูราอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่ฉันไว้ใจ ที่จะฝากอูโยเอาไว้ได้ แบบนี้มันคุ้มค่าแล้วอย่างนั้นจริงๆเหรอ เธอคิดว่าอย่างไงล่ะ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีค่ามากแค่ไหน แต่พวกเขาไม่ใช่นายนี่ เออเออซิวหราน ตอนนี้ฉันไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว ตอนนี้นายนะต้องทนทรมานแบบนี้ทุกวันเลยอย่างนั้นเหรอ หลังจากที่อูโยกลับมาแล้ว ความฝันของนายก็เป็นจริงแล้วนี่นะ หรือว่าที่นายทนมีชีวิตอยู่มาตั้งนานได้ขนาดนี้ เป็นเพราะว่าต้องการที่จะเจออูโยอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าครั้งที่แล้วนายไม่ได้ต่อสู้กับอาชูราแบบนั้น ร่างกายของนายก็คงไม่ทรุดโทรมถึงขั้นนี้หรอกใช่หรือเปล่าล่ะ มันเหมือนกัน อย่างที่ฉันพูด เวลาของฉันได้หมดลงแล้ว ความจริงแล้วฉันรู้ตั้งแต่ตอนที่พวกเขา มาทำร้ายฉันแล้วล่ะ แต่ว่าฉันแค่ไม่ต้องการที่จะสู้ก็เท่านั้น มาถึงจุดนี้แล้ว ฉันมีสิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำเพื่ออูโย จี้หวง ทำไมคุณถึงได้ถูกจับมาที่นี่ได้กันล่ะครับเนี่ย ลูกน้องของจี้หวง ไม่จำเป็นที่ต้องถามหรอกนะ ตอนนี้ผลการสืบสวนเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะเริ่มเข้าใจแล้วครับ เรื่องของระบบทางการเมืองกับสหพันธรัฐที่เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มคนในเมือง ได้ชักชวนให้ครอบครัวชนชั้นสูงรายใหญ่ หันกลับมาเข้าองค์กร เพียงแต่ว่าทุกคนปฏิเสธที่จะกลับมา ดังนั้นก็เลยถูกลอบสังหารจนหมดครับ และการลอบสังหารทั้งหมดดำเนินการโดยสหพันธรัฐ พวกเขาทะเยอทะยานมากจนรัฐอิสระกลัวว่าจะไม่มีความสงบสุขในเมืองนะครับ ช่างมันเถอะ จี้หวงหมายความว่าอย่างไรเหรอครับ บางทีการที่สหพันธรัฐทำแบบนี้ คงจะปกป้องผู้คนได้ยากขึ้นนะสหพันธรัฐจะทำปกป้องทุกคนอย่างนั้นเหรอ อำนาจบนเกาะแห่งนี้นั้น เป็นอำนาจที่ต่อต้านคนในเมืองมากที่สุด ถ้าหากว่าสหพันธรัฐปฏิบัติตามระบบการเมืองจริง ๆ แล้วก็ สิ่งที่พวกเขาทำนะจะไม่ถือเป็นการจำคุก แต่ต้องถูกฆ่าทิ้งต่างหาก อาเฉิน หลายปีมานี้ต้องขอบคุณนายมากจริง ๆ นะ คงต้องลำบากนายหน่อยแล้วล่ะ จี้หวง คุณไม่จำเป็นจะต้องพูดแบบนั้นหรอกครับ ความจริงแล้วคุณก็รับข้อมูลมาจากระบบทางการเมืองอยู่แล้วนี่นะ คุณต่างหากที่เป็นคนที่ปกป้องรัฐอิสระตัวจริงนะ คุณเพื่อทุกคนแล้วทำเพื่อรัฐอิสระมามากพอแล้วหรอครับ นอกจากนี้แล้วนายได้รับข้อมูลจากระบบทางการเมืองแบบอื่นอีกหรือเปล่า